เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Mystic Treasure ครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีอีเวนต์นะครับหรือกิจกรรม บอกเลยครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าเป็นการแจกตัว NFT หรือแจกของนั่นเอง ซึ่งวิธีการร่วมเนี่ยทำง่ายๆเลย เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์นะครับ วิธีการเข้าร่วมให้ใต้ description เลยนะ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการเข้าตัวที่ตัวเว็บไซต์ครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการสร้างบัญชี โดยการล็อกอินนะครับ ตัวอีเมลที่เราเนี่ยจะใช้ แล้วก็ส่งรหัสมันจะเป็น โอ ที พี แล้วก็ทำการล็อกอินได้เลยนะ ในส่วนของ Market เนี่ยเราก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำการเชื่อมต่อกระเป๋าได้นะ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เรามาที่ตัว Marketplace ตัวนี้เลยนะ ตัว Market เนี่ยแล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มากดกระเป๋าตรงนี้นะ แต่นี้แอดกดไปแล้ว มันก็จะทำการเชื่อมต่อครับ อันนี้เราก็มาทำการกดนะครับเพื่อ approve ตัวเหรียญเข้าไปนะ เราต้อง approve ทั้งสองเลยนะ หลังจากที่เราเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้ได้ครับ ในส่วนของตัว NFT นะ อันนี้จะเป็น NFT ที่แอดมีครับ เป็นระดับ Epic ในส่วนของ Event นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาเข้าที่ตัวหน้านี้นะ เนี่ยตัว Event เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมากดตรงนี้ครับ อ่า ตัวขอโค้ดตัว gift code นะ ซึ่งมันก็จะมีค่ามิ้นอยู่ครับ แต่ก็ไม่แพงนะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ รอสักครู่หนึ่งให้มินเสร็จก่อนนะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการเช็คอินรายวันไปแล้ว อันนี้เราต้องมากดรับนะครับ ทุกวันแล้วก็มากดตัวนี้ด้วยครับ เป็น mission อ่า แล้วก็มากด mission เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับว่า mission แต่ละอันเนี่ยให้ทำอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ครับ ล็อกอินรายวันบนบล็อกเชน ห้า turn หมุนนำโชค อันนี้ก็ไปแล้วนะครับ รับแผนที่ฟรีนะครับ หมุน หนึ่ง ครั้ง อ่า อันนี้คือเขาให้มาทำการหมุนนะครับ วงล้อนำโชค มันก็คือตัวนี้ครับ วงล้อนำโชคนะ มันจะเป็นตัววงล้อที่แอดเนี่ยเคยทำการรีวิวไปแล้ว ก็คือตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะครับ นี่ครับ ในส่วนของตัว spin ที่เราเนี่ยจะทำการหมุนกันนะ อ่า อันนี้เราก็ทำการหมุนได้ครับ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของตัวรับรางวัลก่อนนะ ในส่วนของการรับรางวัลเนี่ย มีการแจกนะครับ ในส่วนของตัวแชมเปี้ยนตัวนี้นะ ฟรี แต่ว่าเราเนี่ยต้องทำตามเงื่อนไขก่อนก็คือเข้าร่วมกิจกรรม ผู้เล่นจะต้องล็อกอินนะ แล้วก็ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทำกิจกรรมประจำวันเนี่ยให้เสร็จสิ้นเพื่อรับ spin นำโชค ก็คือไอตัวเมื่อกี้ที่แอดเนี่ยจะทำการหมุนให้ดูครับ เราสามารถเป็นเจ้าของได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ เรียกว่าคุ้มๆกันเลยนะ เพียงแค่ล็อกอิน เจ็ด วันนะครับ เราก็จะเป็นเจ้าของตั๋วเช็คอินรายวัน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับค่าน้ำมันคืนนะครับ และได้รับรางวัลอ่าได้รับคืนด้วยนะ อันนี้คือรางวัลของภารกิจนะครับ นี่เห็นไหมครับ top หนึ่งได้อะไรบ้างนะ ได้ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ สามสิบ ยี่สิบ ได้ตัว หนึ่ง NFT อ่ามีรางวัลต่อมานะครับ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี สามารถเล่นผ่านบนเว็บก็ได้เหมือนกันครับ แล้วนี่ก็จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปตามได้นะครับ ใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวมาร่วมกันเลยอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาเริ่มจากเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มแรกเกมเนี่ยเรามันมีอะไรบ้างครับ ก็คือเกมเรื่องของแผนที่นะ ก็เข้ามาที่ตัวเกม เดี๋ยวแอดออนนี้ก่อน ให้เราเนี่ยทำการเข้าที่ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะกดเข้าไปนะครับ มันก็มีให้เลือกภาษา อันนี้จะเป็นเกมที่เราสามารถเล่นได้ครับ ก็จะเป็นเกมพวกเกมตอบคำถามอะไรต่างๆนะ อย่างอันเนี้ยเราก็ใส่คำไปได้แล้วก็กด อ่า เห็นไหมครับ เอ่อ เกมทายคำ โอ้โห ง่ายจริงๆเลย M A N โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ง่ายเกิน ง่ายจนกดไม่ได้ไม่เอาดีกว่า <laughs> เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม เราก็มาดูตรงนี้ครับว่ามีเกมอะไรบ้างเห็นไหมครับ ก็มีเกมแผนที่นะ มีเกมแผนที่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน เกมแผนที่ อ่า แมป อันนี้เราก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของแผนที่แมป เห็นไหม เราก็เปลี่ยนมา อ่า แล้วก็นี่ครับ ในส่วนของตัวบอส อ่า บอสเองก็มีเหมือนกันนะ ซึ่งมันจะมีเวลาเข้าเล่นอยู่ อันนี้เราก็ต้องเลือกตามเวลาที่เขาเปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไกด์นะ เอ่อ เราต้องเข้าที่แผนที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเค เราจะเลือกอันนี้นะ แล้วก็เข้ามาเลย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมตอบคำถามนะครับ ที่เราเนี่ยจะใช้แผนที่เนี่ยในการที่เราจะทำการทายคำ อันนี้อะไรเนี่ย เออ แป๊บนึงนะครับ โอ้โห อังกฤษแอดก็เก่งเหลือเกิน แล้วมันปาร์ตี้แอปเปิลในฝรั่งเศส โอ้โห จะรู้ไหมเนี่ย เออ บี บี นี่เปล่า โอ้ my god ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเหรอ ไม่ใช่เหรอ มันต้องมีถูกสักอันแหละ เออ ถูกสักอันแหละ น่ะ ถูกแล้ว ต่อไปนะครับ อันต่อไป เติมคำในช่องว่าง นำวัวโดย โดยอะไรวะ โฮมปะเอ่อ the bull by the อ้าว the car วะ โอ้โห เฮ้ยคำถามง่ายจริงๆเลยง่ายจนตอบไม่ได้สักข้อเลยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งอาวุธนะนี่ครับเราก็สามารถใส่ได้นี่เห็นไหมหมวกสุดเท่ ใส่ไปเลยชุดเกราะนี่เต็มยศ พร้อมลุย ปืนก็มีอยู่ครับปืนระดับแรมีรถไหมมีรถอยู่ครับนี่มีรถให้ขับรถ อ่าอันนี้เป็นวัตถุดิบต่างๆเห็นไหมครับ ดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะนี่มีรถด้วยเห็นไหมนี่คือรถแอดแมวนะแล้วก็มีการคราฟของได้นะในส่วนนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถคราฟของได้เหมือนกัน หรือว่าจะเล่นโหมดยิงกันก็ได้นะก็คือโหมดนี้นะอันนี้จะเป็นโหมดเล่นแบบยิงยิงกัน ซึ่งเราก็จะใช้แบงค์เป็นตัวเล่น โอเคเข้าไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการยิงศัตรูซึ่งต้องบอกว่าแอดเนี่ยโกงนิดๆนะเพราะว่า <laughs> เสื้อนี่เต็มยศเลยนะครับ epic โอ้โห เรียกว่าเต็มยศจริงๆเอ่อเรามาดูเกมอื่นๆกันดีกว่านะเกมอื่นๆอืมมาดูเกมนี้กัน Let's go เอ่อ อันนี้ถูกไหมไม่ถูกเหรอ ต้องมีถูกสักคำแหละเออ หนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบกสี่ ห้า หกจิ้งจกยัดไส้นี่เลยรอนดอนไม่ใช่เหรอ business เอ้ยถูกซะงั้นถูกได้ไงเนี่ยอ่ะต่อไปครับ เอ่อเอ่ออันนี้แล้วกันเฮ้ยเดาผิดนะเนี่ยแผนที่มาอีกแล้วโอ้ my god ไม่นะ เฮ้ยเอากดผิดกดผิด โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเล่นสปินกันนะครับเราก็เข้ามาที่ Lucky Neko มันคล้ายๆกันนะนะแมวสปินเลยปุ๊บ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 มันต้องได้ของดีดีเฮ้ย <laughs> ได้สปินเพิ่มหนึ่ง ปั๊บได้ไม้ขอรถเบนซ์ได้ไหมรถสีดำคันนั้นน่ะ เอ้ยเกือบได้แล้วอีกนิดเดียวขอ มันต้องได้แล้วโอ้โห ได้เหรียญสิบไปสิไปต่อ จัดไปโอ้โหได้กล่องนะครับสวยงาม โอ้โหได้อีกสิบ ขออย่างอื่นขออย่างอื่น โอ้โหได้ห้าเหรียญนะครับ บอกเลยครับว่างานนี้เนี่ยเอาไปขายนี่น่าจะรวยเลยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หมุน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 ได้ห้าอีกแล้วโอ้โหขอแบบ เอาหมดแล้วนี่ว่าโถ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับประมาณนี้อ่าเราก็ไปเลือกได้นะครับในส่วนของปริศนาต่างๆในส่วนของการเล่นทายคำปืนต่างๆที่เราเนี่ยจะใช้เล่นในการยิงนะแต่ว่าพอดีเอ่อ เข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรมันค้างอะไรนะไอตัวปืนเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคตอนนี้ครับก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วต้องเรียกว่าโอ้โห พอๆกันเลยดีกว่า เต็มยศทั้งคู่ครับ คือต่างคนต่างใส่ชุดเกราะดีหมดเลยไง อยากเร็วก็กดไปเลยครับ ไม่อยากดูก็กด skip ไปเลย ไอ้แพ้ได้ไงวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาละครับ ก็ข้ามไปเลย ฮะ เราแพ้กันเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ย เราแพ้ง่ายจัง เพราะว่าชุดมันเท่ากันเหรอ เฮ้ย ชนะสบาย เพราะเราเล่นคนที่ไม่มี damage ครับ damage ต่ำๆ อ้าว ตั๋วหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ ตั๋วหมดเราสามารถทำการซื้อได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ตัวเหรียญตัวนี้ เอ็ม วาย ที นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอมันรีก็ได้นะ ตัวเกมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ตัว spin เนี่ยก็หมุนไปแล้ว ก็ไปติดตามตัวโซเชียลมีเดียกันได้เลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่อยากพลาดนะครับ กิจกรรมดีๆ เราก็เข้ามา login ได้ที่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็มาเช็ค mission นะครับ เห็นไหมนี่แอดทำไปแล้วอ่าหรืออะไรบ้างนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ทำนะ ค่อยๆไล่ทำไปว่าเออ อันนี้คืออย่างเช่นอันนี้ join boss นะครับ battle อย่างนี้เราก็มาดูได้นะครับว่าภารกิจเนี่ยที่เราจะทำนะครับเพื่อรับของรางวัลทำยังไงบ้าง เราก็ใส่ส่วนของอ่าตัวเช็คอินเนี่ยเราก็มากดได้ทุกวันนะครับ วันละครั้งวันละครั้งอย่างนี้นะเอออันนี้ก็จะเป็น market นะครับ สามารถมาขายได้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระเป๋าที่เราสามารถกดอ่าอันนี้ต้อง ต้องกดนี่ก่อนนะครับ approve ก่อน approve เหรียญนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เห็นไหมครับ ก็มีการฝากนะครับ ถอนได้ ใช่ แต่ว่าตอนนี้คือตัวโทเค็นเนี่ย เอาไปขายไหนเนี่ย ยังไม่มีที่ขายนะ <laughs> ต้องรอก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดแน่นอนนะ ในส่วนของโทเค็นนะครับผม ก็ต้องรอกันก่อนนะ เราจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวแอดพาไปดูเว็บไซต์ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะ ในส่วนของตัวเหรียญโทเค็นเนี่ยอืมก็เช็คก่อนนะครับ ในส่วนตัวเราอันนี้จะเป็นส่วนของ dashboard นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถทำการล็อกอินได้ แต่ว่าจะเป็นตัว chain ที่อยู่ทาง Polygon นะครับ อืม นี่นะ เอ็ม วาย ที อืม NFT อันนี้ก็เป็นส่วน NFT ส่วนของ Pool เหรียญ มิ้นต่างๆนะครับ AirDrop อันนี้ศูนย์อยู่เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากลองเล่นเกมนะ ก็เข้ามาส่องมาดูกันได้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้วันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ